เราก็มีเวลาในการทำอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ หรือจะกินข้าว หรือว่าจะจะทำอะไรก็ตามใจได้เลย นอนหลับก็ยังได้ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกมเทพยุทธ์ Put Your Hands Up นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่กันอย่างสดๆ ร้อนๆกันเลยนะครับ โดยที่เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว Idle MMORPG นะครับผมก็จะมีการต่อสู้ผจญภัยนะครับ แล้วก็ยังสามารถ พี วี พี ต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับผม โดยจุดเด่นของเกมนี้นะครับก็คือไม่ต้องกระดิกนิ้ว เราก็สามารถเทพได้อ่าฟังดูน่าสนใจใช่ไหม ก็เป็นเกมที่น่าจะเล่นสบายๆนะครับเพลินๆ เดี๋ยวเราก็ไปดูภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มเล่นกันเลยเถอะตอนนี้ โอ้โห เข้ามาอยู่ภายในเกมเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ขนาดว่าเราออฟไลน์นี่ เราก็ยังสามารถได้ อี เอ็กซ์ พี กับเงินนะครับผม ดูสิครับ ตอนนี้นี่ตัวละครของเราก็อ่าทำการต่อสู้กับ monster ในแผนที่แบบ auto นะครับ ก็คือว่าสามารถ auto ได้เก็บเลเวลสบายๆนะครับผม และในเกมนี้ก็ยังมีของแจกอีกเพียบกันเลยนะครับสำหรับในเกมนี้นะครับ ค่าพลังลบนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของตัวละคร เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการเพิ่มพลังลบกันก่อน ก็จะมีด้วยกันหลากหลายวิธีนะครับ ตอนแรกนี่ให้กดมาที่ตัวละครด้านล่างมา ดูหน่อยสิ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เรามีแค่หนึ่งตัวละครใช่ไหม เราสามารถปลดล็อกได้ถึงสามตัวละครกันเลย สำหรับในตอนนี้นี่เราจะมาใส่ไอเทมกันก่อน กดที่เปลี่ยนทีเดียวปึ๊บ อ่า ไอเทมที่เรามีนะครับ อันไหนดีสุดจะถูกใส่เข้ามาแบบอัตโนมัติ แล้วก็เราต้องทำการจุตินะครับผม นี่การจุตินี่ก็จะทำให้ปลดล็อกเงื่อนไขนะครับ ในการปลดล็อกตัวละครใหม่ อัพทีเดียวปึ๊บ เออเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูที่ตรงนี้ เอ้ย เป็นไง ดะลุนี เปิดใช้ไปเลย โอ้โห ต่อไปก็นี่เลย ปลดล็อกตัวละครใหม่ อิสระ เปิดใช้ตัวละครนี่ต้องสองจุติ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นก็จุติตัวนี้ไปด้วย ถึงจะสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้ เรียบร้อยนะครับ ทั้งสามตัวละครนะครับผม ก็จะเป็นหนึ่งเดียวภายในทีม เราก็ต้องมาอัปเกรดทุกตัวนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง เพิ่มพลังลบ แล้วก็เปลี่ยนทีเดียว มาสวมใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ โอ้โห เราจะเห็นได้ว่าตัวละครนี่ออกมาต่อสู้กันให้เห็นเป็นทีมนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็เก็บเลเวลแบบสบายๆ ไม่ต้องกดอะไรเลย นี่ มือไม่ได้กดนะ <laughs> ก็สำหรับทุกตัวละครนี่ดูเหมือนว่าจะมีปีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ปีกกันให้ดู เนี่ยผมก็จะมีด้วยกันหลากหลายปีกนะครับ ผู้เล่น วี ไอ พี ใช้ปีกขั้นสูงฟรี กดใช้งานเรียบร้อยครับผม นี่ตอนนี้ก็มีปีกใช้กันทุกตัวนะครับผม ก็ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ยังไงก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย มา มาดูที่การอัปเกรด จะสังเกตได้ว่าจะมีการอัปเกรดธรรมดา อัญมณี อัพดาว แล้วก็ตีบวกนะครับผม สำหรับการอัปเกรดพวกนี้ก็อัปเกรดทีเดียวได้เลย ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ปึ๊บ บวกสองทุกอย่าง ต่อไปก็เกี่ยวกับอัญมณี ผนึกทีเดียว ปึ๊บ ก็บวกไปเหมือนกันนะครับผม อัพดาวทีเดียว ปึ๊บ โอ้โห เป็นการเพิ่มดาวนะครับผม แล้วก็การตีบวกนะครับ อันนี้นี่ มันจะมีการตีบวกสำเร็จกับไม่สำเร็จนะครับ นี่สามดาว สี่ดาว ห้าดาว หกดาว โอ้โห ล้มเหลว ก็จะเป็นการลดขั้นดาวลงมา แต่ว่าไอเทมไม่หายไป พลังลบตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าเยอะแยะมหาศาลจริงๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีแบบว่า โอ้โห อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่กันเป็นทีมเป็นกิลด์ หรือว่าพวกสัตว์พูดใช้สำหรับการช่วยต่อสู้ได้ด้วย เห็นไหม นี่โคตรน่ารัก แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับ skin กันด้วยนี่ สามารถเปลี่ยน skin นะครับผม ดูสิ หลากหลายแล้วก็โคตรจะเท่ ให้เห็นกันอย่างชัดๆนะครับ ดูสิครับผม โอ้โห นี่ก็คือ skin สุดท้ายของตัวละครตัวแรกนะครับ ทุกตัวละครก็จะมี skin เป็นของตัวเองนะครับ อย่างเช่น นี่ครับผม โอ้โห ดูสิครับ เริ่มตั้งแต่ skin แรกมา แสงอรุณ ลำนำ อะไรต่างๆนะครับ โอ้โห อย่างเยอะครับผม นี่ skin สุดท้าย สตรีขาแดน แล้วก็ตัวละครสุดท้าย นี่ เราจะมาดูกันหน่อยสิ มังกรพันหลี ผู้สูงศักดิ์ แม่ครามทมิฬ โอ้โห หลากหลายนะครับผม ใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไป นี่ ชุดสุดท้าย อิสระขาแดน โอ้โห อย่างเท่ครับผม ดูเป็นแบบว่าโคตรจะแรปเปอร์นะครับ ก็ภายในเกมนะครับ เราสามารถขอแต่งงานกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วย เพื่อเป็นการ อ่า เพิ่มความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็บวกค่าพลังกันด้วยนะครับผม ลืมบอกไปมีการอัปเกรด skill กันด้วย ใช้เงินในการอัปเกรด ก็จะทำให้ความสามารถในการใช้ skill นี่เพิ่มมากขึ้นนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นนี่ เราก็สามารถเปลี่ยนแผนที่กันได้นะครับ ก็จะไปแผนที่ต่อไปที่ทำให้เราสามารถเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้มากขึ้น ให้เรากดไปที่บอสด่านทางด้านขวามือ เราก็จะได้มาต่อสู้กับบอสตรงนี้ เอื้อเรียบร้อย เมื่อเราสามารถฆ่าบอสได้นี่ เราก็จะเลื่อนไปยังด่านถัดไปนะครับ หุบเขาไล่ลัก เห็นไหม ดูสิ ตอนนี้เมื่อเราสามารถผ่านบอสด่านจนถึงเลเวล ยี่สิบห้า ได้นี่ เราก็สามารถเปิด auto ได้นะครับ auto บอสด่าน ก็คือว่าต่อสู้กับบอสด่านผ่านไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับการ พี วี พี นะครับผม พวก arena อะไรแบบนี้ มาอย่างเช่นแบบนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย แม่กระจอก โอเคนะครับผม เพราะฉะนั้นเกมนี้นี่บอกเลยว่า auto นะครับ เราไม่ต้องกระดิกนิ้วสามารถเทพได้เหมือนกัน ตอนนี้ก็อ่านหนังสือการ์ตูนรอดีกว่า นี่อ่านอ่านการ์ตูน <laughs> เอาชีวิตรอดในทะเลทราย เราก็ปล่อยให้อ่าตัวละครนะครับ เก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปแบบอัตโนมัติ auto ไปเลยแล้วกัน เราก็มีเวลาในการทำอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ หรือจะกินข้าว หรือว่าจะจะทำอะไรก็ตามใจได้เลย นอนหลับก็ยังได้ ตอนนี้ที่ผมจะอ่านการ์ตูนที่ผมอ่านค้างไว้ อืม ถึงไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ย พอแบบว่าอ่านหนังสือปุ๊บ มันก็เริ่มง่วงทันที เพราะฉะนั้นก็หลับเลยดีกว่า <laughs> ปล่อยให้เกม auto นะครับผม แล้วเราก็นอนหลับให้สบายใจ มา นี่ เอ้ย bye bye ทุกคน <laughs>
Put your hands up หน้าไหนใครกล้าเผชิญเทพยุทธาเจอเข้ามาเลย say.